โอ้ควายเหลืออยู่ตัวเดียวบ่ครับเนี่ย
เออเหลือตัวเดียว ขายหมด
ขายเบิด
เออไปไป
วันนี้เหลือแต่งัว
เหลือแต่งัวขายกล้วย
สามตัว
เหลือแต่กะทิซื้อแต่งัวละบาท
ครับ
บ่ต้องเลี้ยงกล้วยมันยาก
อ๋อ
กล้วยบ่ได้
เหลืออยู่สี่ตัวสามตัวสี่ตัวกับควาย
บ่ได้ไถนา
อ๋อครับ
เจ้ารถไถเขา ลำบากซื่อ
ครับ
เอาล่ะ
ถึงเวลาพี่น้องชนบทเอางัวเอาเอาควายเข้าคอกกับพี่น้อง มื้อนี้ตอนเย็นๆก็ได้เวลาเอางัวเอาควายเข้าคอก ใส่นี่ก่อน
ไปซื้อหอมครับ
โอ้
อันนั้นต้นอันนั้นมะม่วงอิหยังต้น